สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีเด้อจ้าวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ สวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบสองเมื่อเช้านี่สิบแปดองศาค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้บ้านแม่ใหญ่ใหม่นะคะ เพชรบูรณ์หนองไผ่นะคะ ตอนนี้เวลาแปด แปดโมงสี่สิบเอ็ดนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ เดี๋ยวเช็คดูก่อน อุณหภูมิจากองศาตอนนี้ ดินฟ้าอากาศยี่สิบเอ็ดองศาค่ะทุกคน ตอนนี้มันสายแล้วเนาะแปดโมงสี่สิบเอ็ดอ่าอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำล้นแล้ว เดี๋ยว เปิดน้ำไว้แล้วก็รดน้ำไปในตัวค่ะ ก็รดน้ำไอ้ต้นตะไคร้ค่ะทุกคน รดน้ำต้นตะไคร้เอ่อต้นก้านตรงนะคะก้านตรงเอาไว้แกงอุ่งแกงอ่อมนะคะอ่าแล้วก็ไอ้ฝรั่งนะคะ ว่าอีตัดอันแต่งกิ่งตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะเครือคุ้มอยู่ ก็เลยบ่ได้แต่งเพราะว่ามาไอ้ตัดข้างรั้วนี่ก่อนวันนี้ก็จะทำข้างรั้วให้เรียบร้อยค่ะทุกคนข้างหัวบ้านแม่ใหญ่ใหม่หกหลายนะคะ บ้านคนอื่นสะอาดมากเพราะมาเจอบ้านแม่ใหญ่ใหม่สายๆแล้วมันก็ร่มรื่นอยู่ค่ะ มันยังร่มอยู่ มันสามารถทำได้อยู่นะคะอ่าวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นมื้อสันวันดีค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นข่าวดีของอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะพ่อโจนะคะ พ่อโจก็อ่าวันนี้เป็นวันบวงสรวงค่ะทุกคน บวงสรวงอันหนังซีรีส์ชีวิตอีหลาน้อยอุ๋งอิงค่ะพี่น้อง แล้วก็ อ่าตอนนี้ได้ได้ น้องอุ๋งอิ๋งในวัยเด็กแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้ดาราแล้วค่ะ พี่น้องดาราไอ้ ไอ้ ที่แสดงเป็นไอ้นักแสดงนะคะ ดารานักแสดงที่จะได้เป็นอุ๋งอิ๋งตอนเล็กๆนะคะ ผู้ใดพี่น้องเบิ้ง นี่ค่ะ ได้ดาราสองคนนะคะ อ่าสำหรับน้องลำเพลินนะคะ น้องลำเพลินจะแสดงเป็นอีล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตอน ตอนเจ็ดขวบนะคะ แล้วก็น้องยูมินะคะ น้องยูมิก็จะแสดงเป็นอีล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตอนตอนโตนะคะสิบขวบ ได้แล้วได้แล้วเป็นตา หน้าตาคือกันกับ อีล่าน้อยอุ๋งอิ๋งค่ะน้องยูมิ สายตาแล้วเศร้าๆคือกันค่ะพี่น้อง ตอนตอนน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ ๆ นะคะ สายตาก็จะเศร้าๆนะคะ
โอ้มาเขินเหมือนพี่อุ๋งอิงพี่อุ๋งอิงตอนอายุเจ็ดขวบกับพี่อุ๋งอิงตอนอายุสิบขวบใช่ปะ ไหนหันหน้ามาหาป้าป๋าทั้งสองคนหน่อยโอ้
<laughs>
เนาะ อ่อนหลายคือกันเลย
เออคือกันเลย
แต่พี่เพิ่นทำปากปกติดิ เออนี่
<laughs> เพิ่นเขินเพิ่นเขิน้
โอ
นั่นนะ บอสโจเขาเลี้ยงหมูกระทะผู้กำกับค่ะ
ไปน้ำครับเร็วๆนี้ครับ
เออเร็วๆนะ
เข้าบ้านมีโอกาสนะครับ
เป็นข้าวดีค่ะพี่น้องข้าวดี สุดยอดสุดยอด เราก็เตรียมรอชมนะคะ น้ำตาเตรียมน้ำตาแตกเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้พร้อม <laughs> น้ำตาแตกอีกแล้วค่ะงานนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพอการไส้ค่ะกะกะ พอการไส้ก็มาหา อีหลาน้อยวันใหม่เนาะข้าวเอื้อยแล้ว บัดนี้ข้าวน้องค่ะ น้องวันใหม่อนันตยาเพชรบ้านแพงนะคะ เด็กน้อยวัยสิบสามค่ะพี่น้อง ผู้นี้กะพอกันไซก็มาหาเด้หมู่บ้านนี่ มาหาว่าบอสโจได้โทรหาบอว่าซั่น อีหลาวันใหม่ก็ว่า โอ้เพิ่นแซดมาว่าซั่นว่าว่าพอแซดมาหา บอกว่ามื้อวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามนะคะ อ่า ให้ให้ลงไปสระบุรีค่ะพี่น้องไปสระบุรีนะคะ ไปขึ้นเวทีกับวงสองนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งจะแสดง อ่ามื้อนี้อยู่ตานเดียวค่ะพี่น้องอบตตาลเดี่ยวนะคะ สระบุรีนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็อยู่ยังอยู่สระบุรีเอ้ยอยุธยาค่ะพรุ่งนี้อยุธยา เสียดายไม่ยังไม่เสียดาย มันมันคุ้มแท้เด้พี่น้อง ได้ได้ทั้งวงหนึ่งวงสองแล้วก็พระเอกนางเอกสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่มเต้าอ้วงไปอีกผู้หนึงค่ะพี่น้อง เต้าอ้วงกำลังกำลังมาแรงค่ะทุกคน นี่ เต้าอ้วงกำลังมาแรงไปแล้วเดินทางไปกับอันพ่อการไส้ว่าสั่นว่าบอสโจบอกว่า อัน ให้ไปกับพ่อการไส้ว่าสั่น มื้อเช้านี่ออกไปได้บ่ทันถึงร้อยโลหิวอีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องปกติหิวอีกแล้วนะคะอีหลาอีหลาวันใหม่แวะอีกแล้วค่ะต้องจอดด่วนว่าซั่นพอกันใส่ว่านะคะ นี่ล่ะความหักความแพงค่ะ เอาเอื้อยดันแล้วนะคะเอื้อยกระดันนะคะน้องวันใหม่นี่เป็นถือว่าเป็นบุญวาสนาแต่อีได้ซ้ำใดนี่ก็แล้วแต่วาสนาน้องเนาะว่าสิโด่งสิดังได้ซ้ำใดนะคะ อ่าเอื้อยเอื้อยอุ๋งอิ๋งกระดันแล้ว ดันขึ้นจากอันโคก <laughs> ชุดชุดดันดึงจากไปน้องป่าเด็กน้อยไปหาป่ากลางหน้าค่ะป่าคอนหน้า อ่าอยู่บ้านๆมามาพออันการใส่กะ ถ่ายคลิปนะซอยพอโน้นแม่บีทีมงานก็ ขึ้นฟีดตลอดค่ะทั้งเบิ้บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านส้มนะคะขึ้นฟีดตลอดนะคะ แล้วก็มาพอโจดันอีกเอาโยโย่ยิงยิงอีหลาบุญวาสนา ขอให้สมสมหวังเด้ออีหลาน้อยวันใหม่นะเต้าอ้วงเต้าอ้วงกินอย่างเดียวเด็กน้อยกำลังกินกำลังนอนนะคะเด็กน้อยสิบสาม เก่งอีหลีถือว่าเก่งค่ะพี่น้องสิบสามเฮายังบ่เป็นอันหยังเด้พี่น้อง อันไม่ใหม่นี่ยี่สิบห้าจังหา เริ่มหาเงินแบบ ใช้อยากใช้เองนี่ประมาณสิบแปด สิบเก้าไปหาเก็บบักทั่วรับจ้าง <laughs> สมัยแต่ก่อนแต่อันนี้สิบสามแม่ออกหา หาเงินแล้วแม่ โอ้สุดยอดสุดยอด เอาค่ะผู้ใดอันสิไปอัน หาอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสาวน้อย นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอีหลาน้อยอุ๋งอิงอีหลาน้อยอ่าวันใหม่นะคะ แล้วก็ทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะไปกันเด้อพี่น้องอบต.ตาลเดี่ยว สระบุรีเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ